สวัสดีครับ needThai Forex นะครับ วันนี้จะมาย้ำสอนเรื่องการสังเกตตลาดอีกรอบหนึ่งนะครับ ตลาดที่ควรเทรดนะครับ แบบนี้คือ ยู เอส ดี แข็งสุดเนาะแข็งกว่าตัวอื่นตัวอื่นอ่อนกว่า ยู เอส ดี นะครับ ยู เอส ดี อยู่หน้าสุดทางซ้าย แบบนี้คือ ยู เอส ดี แข็ง ยู เอส ดี แข็งเนี่ย คู่ที่ ยู เอส ดี อยู่ด้านหน้าจะลงนะครับผมกราฟ ตัวคู่ที่ ยู เอส ดี อยู่อยู่ด้านหน้าเช่น จี บี พี ยู เอส ดี อี ยู อาร์ ยู เอส ดี หรือ สี่ คู่ที่ผมแนะนำให้เทรดเนี่ยจะลงถ้า ยู เอส ดี แข็งนะคือตัวอื่นอ่อนกว่า เมื่อ กราฟพวกนั้นเนี่ยลงมานะครับผมแล้วถ้ามันทะลุ low เดิมหรือจุดต่ำสุดเดิมเนี่ยให้เรารอที่จะ buy นะครับรอ buy low ที่หนึ่ง buy ไหมยังไม่ buy ให้ buy ที่ low ที่สองหากไม่เข้าใจเรื่อง low สอง high สองให้ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้หรือคลิปที่สอนเอาไว้นะครับหรือจะดูใน playlist ก็ได้นะครับชื่อตอนแต่ละตอนมีบอกอยู่ว่าสอนอะไรไปบ้างนะครับ แบบนี้คือตลาดที่น่าเทรดนะครับคือให้มันมีสีแดงเยอะๆและ ยู เอส ดี แข็งสุดนะครับ แบบนี้ก็เป็นตลาดที่น่าเทรดคือ ยู เอส ดี อ่อนกว่าตัวอื่นนะครับ เจ พี วาย นี่เราไม่สนใจอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เทรด เจ พี วาย หรือว่าเทรดทองนะครับผม ตัว เจ พี วาย แบบทองมันมั่วนะครับไม่ต้องไปสนใจมันมากมันวิ่งมันก็บางทีมันวิ่งตาม ยู เอส ดี ด้วยเพราะฉะนั้นไอ้สี่คู่ที่ควรจะทำกำไรคือสี่คู่ที่แนะนำนี้นะครับคือควรจะดูแค่นี้นะครับผม อ่า ยู เอส ดี อ่อนสุดแบบนี้อยู่ขวาสุดแบบนี้ก็คือน่าเทรดเหมือนกันเมื่อ ยู เอส ดี อ่อนสุดกราฟพวกนี้มันเป็นสีเขียวขึ้นไปมันแข็งเพราะฉะนั้นคู่ที่มี ยู เอส ดี อยู่ด้านหลังเช่น จี บี พี ยู เอส ดี อี ยู อาร์ ยู เอส ดี กราฟเหล่านี้มันจะขึ้นเมื่อมันขึ้นมันไปถึง high ทะลุ high เดิม high ที่หนึ่งยังไม่เข้า high ที่สองเรารอจังหวะที่จะเข้า sell นะครับ high ที่หนึ่งอย่าไปเทรดนะให้มันเป็น high ที่สองให้มันสูงขึ้นไปดีๆเห็นเด่นชัดเจนก่อนเราถึงเข้า sell นะครับผม ทำไมถึงเข้าที่ high ที่สอง low ที่สองสอนเอาไว้แล้วเพราะว่าโอกาสทำกำไรเร็วกว่าและแน่นอนกว่านะครับผมก็รอให้มันสูงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับขั้นแรกอาจจะยังไม่เพียงพอเพราะมันอาจจะอาจจะยังขึ้นต่อนะครับผมแต่ขั้นที่สองอาจจะเข้าออเดอร์นั้นจังหวะมันอาจจะดีดลงมาพอดีนิดหนึ่งนะครับผมแล้วอาจจะขึ้นต่ออะไรก็แล้วแต่แต่แล้วก็คือพอมันดีดปุ๊บแล้วก็ปุ๊บกำไรไปแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นเราจะเข้าที่ low ที่สองไปเรื่อยๆนับหนึ่ง สอง หนึ่ง สองไปเรื่อยๆตามที่เคยสอนเอาไว้แต่นี่คือวิธีสังเกตตลาดคือเราให้ ยู เอส ดี แข็งที่สุดกับอ่อนที่สุดนะครับผมเราถึงจะเข้าไปเทรดนี่คือวิธีการดูตลาดแล้วก็ให้จำด้วยว่า บางบางทีเนี่ย ยู เอส ดี หรือตัวอื่นเลยก็ช่างมันจะไม่แข็งเกินสี่วัน สอง สามวันสี่วัน สามวันสี่วันส่วนมากจะไม่เกินสี่วันน้อยมากที่จะไปแข็งเกินเกินสี่วันนะครับผมเพราะฉะนั้นเราสังเกตตลาดดีๆเอ๊ะตัวนี้มันแข็งมากี่วันแล้วนะบางทีมันก็อาจจะแข็งขึ้นลงขึ้นลงต่อวันเลยก็มีนะครับแต่ให้เราสังเกต จังหวะที่เข้าที่ดีก็คือสมมุติ สองสาม วันตัวนี้มันแข็งมา สองสาม วันแล้ว พอถึงวันที่สี่เราก็มาดูโอเค มันก็มีโอกาสที่จะแข็งต่อนะ แล้วมันก็มีโอกาสที่จะลงเช่นกัน เพราะฉะนั้นเราคอยหาจังหวะเข้าออเดอร์ ถ้าเราสังเกตว่าตัวเนี้ยมันแข็งหรือว่าอ่อนแข็งสมมุติอ่ะ แข็งมา สองสามวันแล้วเราก็เข้าไปเล็งเลย หรืออ่อนมาสองสามวันแล้ว เราก็เข้าไปเล็งที่ตัวนั้นเลย หรือคู่นั้นเลยนะครับ เช่นหรือ ยู เอส ดี ก็ได้ สังเกตง่ายๆ คือจำแค่ ยู เอส ดี อย่างเดียว ยู เอส ดี มันอ่อนมากี่วันแล้วนะ หรือ ยู เอส ดี มันแข็งมากี่วันแล้ว เพราะเรามีสี่คู่นี้มันมันเป็น ยู เอส ดี ทั้งสี่คู่อยู่แล้ว อี ยู อาร์ ยู เอส ดี จี บี พี ยู เอส ดี เอ็น แซด ดี ยู เอส ดี เอ ยู ดี ยู เอส ดี เพราะฉะนั้นเราสังเกตแค่ ยู เอส ดี จำแค่ ยู เอส ดี อย่างเดียว มันจะง่ายมาก จำ ยู เอส ดี สังเกตเลย เฮ้ย ยู เอส ดี มันอ่อนมา สองสาม วันแล้วว่ะ มันถึงเวลาที่มันจะต้องฟื้นตัวแล้ว เตรียมตัวเลย ไอ้วันที่สี่เนี่ย ไม่มันอ่อนต่อแม่งมันก็ต้องกลับตัวขึ้นมาแข็ง หรือเฮ้ย ยู เอส ดี มันแข็งมา สองสาม วันแล้วว่ะ เราก็เล็งเลย คือได้เหยื่อแล้ว เราก็เล็งเลย เฮ้ย เรารอจังหวะที่จะเข้าดีกว่า เพราะว่าโอกาสกลับตัวเนี่ยมีสูง เราก็รู้ ถ้าเรารู้จักสังเกตตลาดและจำว่ามันแข็งมากี่วันแล้ว อ่อนมากี่วันแล้ว ตัวไหนแข็งอ่อนมากี่วันเราจำได้ เฮ้ย จี บี พี มันแข็งไปสามวันสี่วันแล้วมันถึงเวลาที่จะลงแล้วว่ะ เฮ้ย เอ ยู ดี มันแข็งไปสองสามวันแล้วมันถึงเวลาที่จะลงแล้วว่ะ หรือว่า เฮ้ย อี ยู อาร์ มันอ่อนมาสองสามวันแล้วมันถึงเวลาที่ที่จะขึ้นแล้ว มันถึงเวลาที่กราฟเนี่ยมันจะเปลี่ยนทางแล้ว มันอาจจะเกิดการสวิงเกิดขึ้น มันคือจุดที่เราควรจะเข้าไปทำกำไรแล้วดูกราฟ แบบนี้เราก็รู้ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นเราสามารถดูได้ เช่น เอ็น แซด ดี เฮ้ยมันอ่อนมาสักพักละสองสามวันสี่วันแล้ว ยิ่งสี่วันเนี่ยคือยิ่งดีเลย ยิ่งถ้าถ้าเป็นสี่วันเนี่ยคือยิ่งยิ่งคนที่ต้องเข้าไปดูกราฟแล้วเพื่อเพื่อที่จะรอเข้าออเดอร์เลยนะครับผม โอเคหน้านี้สำหรับ Finviz นะครับผม Finviz ตลาดแบบนี้คือไม่น่าเทรดนะครับ คือเป็นสีดำหมดก็คืออ่ากราฟไม่วิ่งไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับ กราฟจะวิ่งจะมีการเคลื่อนไหวเราดูใน Finviz จะมีสีเขียวสีแดงเกิดขึ้นมานะครับผม อย่าลืมว่าถ้า ยู เอส ดี อยู่กลางๆ ถึงแม้จะมีสีเขียวสีแดงเกิดขึ้น แต่ถ้า ยู เอส ดี อยู่กลางๆ ยังไม่ไปสุดซ้ายสุดขวาสุดเนี่ย พูดง่ายๆคือยังไม่แข็งกว่าสี่คู่เออสี่ตัว ถ้า ยู เอส ดี ยังไม่แข็งกว่า เอ็น แซด ดี จี บี พี เอ ยู ดี ยู เอส ดี หรือยังไม่อ่อนกว่า เอ ยู ดี เอ็น แซด ดี จี บี พี ยู เอส ดี อย่างชัดเจนเนี่ย เราจะยังไม่เข้ากราฟ เรายังไม่เข้าไปดูไม่ทำการเทรดใดทั้งสิ้น จนกว่าไอ้พวกนี้มันจะเป็นสีเขียวๆไอ้สีตัวเนี้ย เอ็น แซด ดี จี บี พี เอ ยู ดี อี ยู อาร์ เป็นสีเขียวๆมากๆ หรือว่าเป็นสีแดงๆมากๆ ถ้าเป็นสีแดงแดงๆมากๆ แล้ว ยู เอส ดี อยู่ซ้ายซ้ายสุดซ้ายมือของไอ้สีตัวเนี้ยเราก็ค่อยเข้าเข้าไปดูกราฟ หรือถ้าไอ้สีตัวนี้เป็นเป็นสีเขียวมากๆ แล้ว ยู เอส ดี อยู่ขวาสุดของไอ้สีตัวเนี้ยเราก็ค่อยเข้าไปดูกราฟ อย่างตอนนี้ตลาดไม่มีความเคลื่อนไหวนะครับผม เพราะฉะนั้นปล่อยไป ตลาดจะเห็นได้ชัดหลังสองทุ่มตามเวลาประเทศไทย หลังสองทุ่มตามเวลาประเทศไทย หลังสองทุ่มตามเวลาประเทศไทย ตลาดจะเห็นได้ชัดและเข้าไปเทรดทำกำไรได้ดีนะครับผม อย่างเช่นนะตอนนี้ ถ้าเป็นช่วงเช้ากับบ่ายเนี่ยปล่อยไปเลย skip ไปเลย อย่าไปสนใจมาก มันจะมีเพียงแค่บางวันเท่านั้นที่ตลาดเช้ากับบ่ายเฮ้ยมันมีการเคลื่อนไหวแล้วมันมีสีเขียวสีแดงเยอะเอ้ยแบบนั้นเราก็อาจจะเข้าไปเทรดได้นะครับผม แต่ แนะนำว่าหลังสองทุ่มดีที่สุดนะครับผม แต่บางครั้งบางบางคราวนานๆทีเช้ากับบ่ายอาจจะเทรดได้แต่ว่า ถ้าให้แน่นอนเลยก็คือหลังรอหลังสองทุ่มไปเลยเช้ากับบ่ายอย่าเพิ่งไปสนใจเพราะบางทีมันอาจจะเหวี่ยงได้หรือสวิงได้ขึ้นลงขึ้นลงแล้วเราเราเสียเราเสีย เราเสียขาดทุนได้นะครับผมเราเสียตังค์ได้ ถ้ามันเกิดการสวิงมากๆ เพราะนั้น รอหลังสองทุ่มให้ตลาดมันนิ่งๆให้ตลาดมัน settle down ให้ตลาดมันมีข้อมูลขึ้นมาชัดเจนแล้วค่อยเข้าไปโอเคดูกราฟทะลุ low เดิมไหมทะลุ high เดิมไหมเป็น high ที่สองหรือยังเป็น low ที่สองหรือยังแล้วค่อยเข้าออเดอร์แบบนี้คือวิธีการเทรดที่ถูกต้องนะเราจะได้ไม่ต้องไปเสี่ยงมากเราลดความเสี่ยงตัวเองอย่าไปเฮ้ยอย่าไปโลภอย่าไปเทรดแบบการพนันเฮ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเรื่อยเราค่อยๆเทรดอย่างมีระบบใจเย็นๆนะครับผมค่อยๆสังเกตตลาดจำสังเกตตลาดดีๆนะครับผม ตอนนี้ ยู เอส ดี อาจจะเริ่มอ่อน สมมุติเช้าๆแบบนี้ ยู เอส ดี อ่อน อาจจะดูอ่อนอ่อนอ่อนตอนกลางคืนสองทุ่มอาจจะปุ๊บขึ้นมาแข็งก็ได้ เพราะฉะนั้นเราไม่รู้ เพราะฉะนั้นเราต้องรอดูหลังตลาดหลังสองทุ่มเพื่อที่จะเห็นว่า เอ้ย มันอยู่ตรงไหนกันแน่ แล้วเราควรจะ เข้าออเดอร์ตรงไหนกันแน่นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกราฟหนึ่งการเคลื่อนอีกหนึ่งการเคลื่อนไหวของกราฟที่เราดูได้ก็คือ
อีกหนึ่ง
Market Watch นะครับ หลังจากที่ดู Finviz มาแล้ว เฮ้ย ตลาดมันน่าเข้า เฮ้ย ตลาดมันน่าเทรด จาก Finviz เนี่ย เราวิเคราะห์อย่างละเอียดมาเหมือนที่สอนไปตะกี้ เรารู้แล้วว่าเฮ้ยตลาดมันน่าเข้าตลาดมันน่าเทรดเราดูจาก Finviz ก่อน ถ้า Finviz ไม่ได้แล้วก็คือไม่เข้ามาดูกราฟเลย แต่พอ Finviz แล้วเฮ้ยมันน่าเทรดมันน่าเข้าเรามาดู Market Watch Market Watch ก็คือขวามือตรงนี้นะครับผมก็คือทบทวนอีกแล้วเพราะว่าสอนมาหลายรอบแล้วนะครับ Market Watch นะครับจะดีต่อเมื่อเป็นบวก ยี่สิบเหลือบวก ยี่สิบ ขึ้นไปหรือลบ ยี่สิบ ลงไปนะครับผมลบ ยี่สิบ ลงไปก็ตรงนี้ก็จะเป็นเลขสีส้มบวก ยี่สิบ ลงไปตรงนี้ก็จะเป็นเลขสีเขียวขึ้นไป ตอนนี้ก็จะเป็นลบ ศูนย์จุดสาม บวก สามจุดหก บวก ศูนย์จุดสี่ บวก ห้าจุดห้า ที่มันเป็นสีเทาๆคือมันยังไม่ค่อยมีความเคลื่อนไหวนะครับก็คือราคามันนิ่งนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกตะกี้ใน Finviz เป็นสีดำหมดเลยสีเข้มหมดเลยก็คือตลาดยังไม่ค่อยมีความเคลื่อนไหวเราดูตรงนี้เราก็เห็นว่ามันก็ลิงก์หากันนะครับผม มันก็ตลาดยังไม่ค่อยมีความเคลื่อนไหวถ้าตลาดมีความเคลื่อนไหวมากตัวเลขตรงนี้ก็จะเป็นสีเขียวสีส้มสีเขียวสีส้มแล้วก็จะเป็นเลขที่เยอะขึ้นนะครับ มันจะเป็นการ reset ของแต่ละวันว่าวันนี้ อ่า คู่นี้วิ่งไปกี่จุดแล้วไอ้หุ้นตัวนี้หรือว่าค่าเงินตัวนี้มันวิ่งไปกี่จุดกี่ ระยะเท่าไหร่แล้วนะครับผม กี่ pip แล้วนะครับมันก็จะบอกตรงนี้ถ้าเป็นบวกยี่สิบขึ้นไปลบยี่สิบลงไปตลาดมีการเคลื่อนไหวแบบนั้นมันมีการฉีกถ้าหากว่ามีการฉีกเกิดขึ้น เราเข้ามาดูกราฟว่าเอ๊ะมันทะลุ low เดิมไหมทะลุ high เดิมไหมนะครับกราฟสูงอ่าดูราคาขวามือนะ บนคือสูงล่างคือต่ำนะราคาขึ้นไปสูงสูงเนี่ย ราคาสูงสูงเรา ควรที่จะเข้า sell ราคาต่ำๆเราควรที่จะเข้า buy นะครับเพราะอะไรราคาสูงสูงเราควรที่จะเข้าเราเข้าควรที่จะเข้า sell สมมุติเราเห็นกราฟมันขึ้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 น ถ้าเราเข้า buy ต่อแล้วมันลงมาถ้าคุณเข้า buy ตรงนี้ <coughs> อย่าลืมนะถ้าถ้าคุณ buy กราฟขึ้นคุณถึงคุณถึงจะได้กำไรถ้าคุณ sell กราฟลงคุณถึงจะได้กำไรถ้าคุณ buy ตรงนี้ แล้วกราฟมันลงคุณก็ขาดทุนนะครับผมเพราะฉะนั้นทำไมเวลาราคาขึ้นสูงเราถึงควรที่จะ sell เพราะโอกาสที่มันจะลงมันก็มีสูงกว่าที่จะขึ้นนะครับถามว่าโอกาสที่จะขึ้นมีไหมมันก็มีแต่ถ้ามันไม่ขึ้นล่ะ นะครับผมเพราะฉะนั้นคุณต้องคิดวิเคราะห์ว่าอะไรที่มัน make sense กราฟสูงสูงเรา sell กราฟต่ำๆเรา buy นะครับผมมันเป็น common sense common sense เลยนะครับผม ทำไมกราฟต่ำๆลงมาเราถึง buy ล่ะเราถึง buy อ้าวเพราะถ้าเกิดคุณเข้า sell ตรงนี้แล้วกราฟมันไม่ลงต่อมันกลับตัวขึ้นไป คุณก็ขาดทุนยังไงล่ะนะครับผมเพราะนั้นมัน common sense มากๆเรื่องพวกนี้ควรจะคิดได้ ถ้าใครยังมองไม่ออกคิดไม่ออก เลิกเทรดไปเลยนะครับผมอย่าอย่ายุ่งกับการเทรดเลยนะครับเพราะนั้นคุณเจ๊งแน่ๆอ่าเช่นตรงนี้ คุณยังจะเข้า buy อยู่หรือไม่เมื่อกราฟมันขึ้นมาสูงขนาดนี้ หรือคุณควรจะเข้า sell นะครับ คุณพิจารณาตัวเอง ถามตัวเอง ถามใจตัวเองว่า เอ ถ้าฉันเข้า buy ตรงนี้ดีไหมนะ หรือฉันจะเข้า sell ดีกว่า อันไหนดีกว่ากันนะครับ which option is better นะครับผม ก็ถามตัวเองเลย sell หรือว่า buy ถ้าคุณ buy แล้วกราฟมันไม่ขึ้นล่ะอ้าวสมมติคุณ buy กราฟมันขึ้นขึ้น แล้วมันก็ลงไปนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้ากราฟอยู่สูงๆแนะนำให้ sell ถ้ากราฟอยู่ต่ำแนะนำให้ buy นะครับผม เข้าใจง่ายๆ ตามนี้เนาะตามนี้เนาะนะครับ คุณ buy ต่ำๆกราฟขึ้นคุณได้กำไร คุณ sell สูงๆกราฟลงคุณได้กำไรนะครับ และตอนนี้แนะนำให้เป็น high ที่หนึ่งไม่เข้าให้เข้าที่ high ที่สองนะครับ หรือตรงนี้ก็ได้ถ้าเรามองตรงนี้เป็น high ที่หนึ่งอ่าจาก high เดิม ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ high ที่หนึ่งเรายังไม่เข้า เราบวกขึ้นไปอีก ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดศูนย์แปดห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นสักตรงนี้อ่าสมมุติเราเข้า sell ตรงนี้เราเข้า sell ตรงนี้ หนึ่งจุดสองเก้าเก้า เราเข้า sell ตรงนี้ ดูซิว่า ในอนาคตเป็นไปได้หรือไม่นะครับ อ่าในอนาคตก็ลงลงมาเป็นไปได้ที่จะทำกำไร เพราะมันกลับลงมาที่ หนึ่งจุดสองจุดหนึ่งจุดสองเจ็ด นะครับ คุณเข้า sell หนึ่งจุดสองเก้าเก้า มันกลับมาที่ หนึ่งจุดสองเจ็ด เพราะนั้นโอกาสที่เป็นไปได้ก็มีสูง เพราะนั้นคุณคำนวณดีๆ วิเคราะห์ดีๆ นะครับผม ค่อยๆดูกราฟ ดู time frame ที่แนะนำนะครับ แปดสิบ ยี่สิบแปด แล้วก็ สาม นะครับ ดูหลายๆ time frame ว่าเราควรจะเทรดทิศทางไหนดี วิเคราะห์ดีๆ แล้วเทคนิค ที่สำหรับสูตร needThai เลยก็คือ อี เอ็ม เอ ส้มนะครับ กราฟจะวิ่งไปหาเส้นสีส้มเสมอนะครับ สูตร อี เอ็ม เอ ส้มนะครับ ให้ไว้เลยนะครับผม แปดสิบเก้า นะครับ exponential moving average open แปดสิบเก้าลบสี่สีส้มก็คือ อย่างที่บอกไว้สูตรทุกอย่างต้องตั้งค่าให้ตรง สีต้องตรงนะครับผมถึงจะดูรู้เรื่องนะครับ ถึงจะเข้าใจกับสอดคล้องกับที่สอนนะครับผม ส่วน indicator ต่างๆ ย้อนกลับไปดูคลิปนะครับ มีให้ครบทุก indicator นะครับ ย้อนกลับไปดู ยกเว้นเส้นสีม่วงที่จะมีเฉพาะกลุ่ม member นะครับผม กลุ่ม member ก็ต้องอทักหาผมสมัครลิงก์ ไอ บี กับผมก่อนถึงจะพาเข้ากลุ่ม member นะครับผม ลิงก์สมัครทุกอย่างจะอยู่ใต้คลิปอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น demo หรือเงินจริงใช้ลิงก์เดียวกันนะครับผมใช้ลิงก์เดียวกัน สำหรับใครที่อยากลงเงินจริง ทักมาผมก่อนส่งการบ้านมาให้ดูก่อนนะครับผม อ่า เส้นสีส้มอยู่ตรงไหน ถ้าอยู่ใต้กราฟ ถ้าคุณเห็นเส้นสีส้มอยู่ใต้กราฟกราฟอยู่บนเส้นสีส้มแบบนี้ให้คุณพึงพินิจพิจารณาไว้เลยว่าคุณควรจะรอที่จะเทรด sell ถ้าคุณเห็นเห็นเส้นสีส้มอยู่บนกราฟหรืออยู่เหนือกราฟ ให้คุณคิดพิจารณา ดุลพินิจไว้เลยว่าคุณควรจะเทรด buy ให้เห็นกราฟอยู่ใต้เส้นสีส้ม หรือคุณจะเรียกว่าสีเหลืองก็ได้นะครับ แบบนี้คือคุณควรจะเทรด buy รอเทรด buy นะครับ แต่ก็ต้องมีระยะห่างจากเส้นสีส้มพอสมควรนะครับ ผมไม่ใช่ว่าอยู่ใกล้เส้นสีส้มแบบนี้นะครับ ให้มันห่างจากเส้นสีส้มเส้นสีส้มพอสมควรนะครับ พอที่จะทำกำไรได้ คุณจะดูให้มันห่างจากเส้นสีส้มอ่า ดูเอาตัวนี้ไปชี้ที่เส้นส้มแล้วก็กดสามเหลี่ยมด้านล่างใต้จอนะครับ ผมตรงกลาง แล้วก็ ดูว่ามันห่างจากเส้นสีส้มอ่ากี่ pip นะครับ แบบเนี้ยร้อยกว่าร้อยกว่า pip นะครับจริงๆห่างจากเส้นสีส้มสักประมาณเจ็ดสิบ pip ก็เริ่มที่จะเข้าได้แล้วนะครับ แต่ถ้าร้อย pip ขึ้นไปก็ถือว่าดีมากก็ดีมากอะไรยิ่งเยอะยิ่งดี นะครับผมประมาณนี้ อย่างละตอนนี้เนี่ย มันยังใกล้เส้นสีส้มเกินไปนะครับผมก็ยังยังไม่ควรเทรดรอที่ก็คือ sideway นั่นแหละก็คือการ sideway เรารอที่มันฉีกไปทางใดทางหนึ่งก่อนนะครับผม เช่นถ้ามันฉีกขึ้นคุณก็รอ sell เช่นถ้ามันฉีกลงคุณก็รอ buy นะครับผมเท่านั้นเองง่ายๆ คือมันไม่รู้ว่าจะไม่เข้าใจยังไง ก็คือสอนทุกอย่างสอนทุกอย่างแล้วมันง่ายมากดูง่ายมากเข้าใจง่ายมากนะครับผม ถ้าไม่เข้าใจก็พยายามย้อนดูคลิปเยอะๆย้ำหลายๆรอบโอเค ก็วันนี้วิธีสังเกตตลาดมีเท่านี้นะครับ อย่าลืมว่าถ้าคุณจะเข้า sell จุดเปิดดีๆนะครับ อย่าลืมดูเส้นราคา สอง เส้นนี้นะครับ ถ้าจะ sell เส้นสีส้มราคาที่วิ่งอยู่ต้องอยู่เหนือแท่งเทียนสีเขียวด้านบนอยู่ on top แท่งเทียนสีเขียวถึงจะ sell ถ้าคุณจะ buy เส้นราคาสีเขียวที่มันวิ่งอยู่ตรงนี้จะต้องอยู่ใต้แท่งเทียนสีส้มด้านล่างข้างล่างต่ำๆถึงจะ buy นะครับล่างสุดนะครับส้มอยู่บนแท่งเทียนสีเขียวหรืออยู่สูงๆถึง sell นะครับผมมันถึงจะได้จุดเปิดสวยงาม และทำกำไรได้เร็วขึ้น แล้วก็แม่นยำแม่นยำมากขึ้นนะครับ แล้วก็จุดเก็บสังเกตตลาดมีแค่นี้นะ เพราะถ้าคุณดู Finviz มาแล้วเนี่ยคุณจะรู้เลยว่ากราฟมันจะลักษณะยังไงโดยที่ไม่ต้องเข้ามาดูกราฟคุณจะพอจะเดาออกเลยว่าโอเคถ้า ยู เอส ดี แข็งที่สุดนะ ไอ้กราฟพวกไอ้กราฟสี่คู่นี้มันจะลงนะ มันจะลงลงมา คุณก็แค่เข้ามาดูว่ามันทะลุ low เดิม low เดิมหรือยังแล้วดูว่าเอ๊ะมันอยู่ตรงไหนของเส้นสีส้ม อี เอ็ม เอ ส้มที่สอนไปเมื่อกี้ว่าเส้นสีส้มอยู่ข้างบนไหม สมมติ ยู เอส ดี แข็งที่สุดคุณเข้ามาดูสีคู่นี้ว่ามันลงมาต่ำแค่ไหนแล้ว และเส้น อี เอ็ม เอ ส้มอยู่ข้างบนกราฟไหม ถ้าเป็นแบบนั้นคุณก็รอที่จะ buy ใน low ที่สอง แต่ถ้า ยู เอส ดี อ่อนที่สุดเลยไอ้ใน Finviz ตัวพวกนี้เป็นสีเขียวหมดนะครับ กราฟพวกนี้มันก็จะขึ้นไอ้ตัวเลข Market Watch ก็จะจะเป็นบวกสะบั้นหันแหลกเลยบวกเยอะเลยนะครับ กราฟมันขึ้นคุณก็เข้าไปดูแล้ว เข้าไปดูกราฟว่า เอ๊ะ เอ็ม เอ ส้มมันอยู่ใต้กราฟไหมฉันจะ sell ได้ไหม แล้วมันทะลุ high เดิมแล้วยังเป็น high ที่สองแล้วยังถ้ามันเป็น high ที่สองแล้วคุณก็ค่อยหาจังหวะที่จะเข้า sell นะครับ ส่วนเรื่องจุดเปิดก็อย่างที่บอกดูเส้นราคาสองเส้นนี้ที่วิ่งอยู่นะครับผมนะครับ เส้นราคาสีส้มอยู่เหนือแท่งเทียนสีเขียว sell เส้นราคาสีเขียวอยู่ใต้แท่งเทียนสีส้ม buy นะครับผมแบบนี้เข้าใจง่ายๆนะโอเคนะครับนำไปฝึกเทรดดูดูหลายๆรอบดูทุกวันบางวันเทรดไม่ได้ไม่เป็นไรรอเทรดวันต่อไปนะครับโอเคนะครับขอบคุณครับ